ขอขอบุญนี้จงสำเร็จกับทุกท่านนะครับ อ่ะเดี๋ยวตั้งนะโมสามจบพร้อมๆกันนะ อ่ะแล้วก็ น้องแบงค์หนึ่งกำมือลูกนึกถึงแฟนคลับนะลูกนะเอามอบให้น้องแบงค์เลยหนึ่งกำมือนั่นแหละอ่า นึกถึงคุณพ่อนะลูกนึกถึงคุณพ่อแล้วก็แฟนคลับตั้งแต่รุ่นคุณปู่ คุณย่าคุณตาคุณยายนะ ไม่ว่าจะเป็น ลิเกคณะจำรัดอเนกลาภมนตรีมนรักอเนกลาภ จำเนียนน้อยลูกท่าเรือดวงแก้วลูกท่าเรือจนถึงหลานศรรามน้ำเพชร วันนี้ข้าพเจ้าได้จัดงานไหว้ครูบูชาเทพขอบุญนี้จงสำเร็จกับผู้ที่มีพระคุณกับข้าพเจ้า และครอบครัวของข้าพเจ้าที่มาก็ดีไม่ได้มาก็ดีขอให้มีส่วนได้รับอานิสงส์ ในการทำบุญในครั้งนี้และส่งครูในครั้งนี้ด้วยเถิดสาธุ สาธุสาธุตั้งนะโมสามจบพร้อมๆกัน นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะอิมินาสการเรนะ
อิมินา สกาเรนะ
พุทธังปูเชมะ
พุทธังปูเชมะ
อิมินาสการเรนะ
อิมินา สกาเรนะ
ธัมมังปูเชมะ
ธัมมังปูเชมะ
อิมินาสการเรนะ
อิมินา สกาเรนะ
สังฆังปูเชมะ
สังฆังปูเชมะ
อิติสุขโต
อิติสุขโต
อะรังพุทโธ
โต
นะโมพุทธายะ
นะโมพุทธายะ
ปัทวีคงคา
ปัทวีคงคา
พระภุมมเทวา
พระพรหมเทวา
พระชัยทัตเทวา
พระชยทัตเทวา
เจ้าที่เจ้าทางเจ้ายาย
เจ้าที่เจ้าทางเจ้ายาย
สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย
สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย
ที่ได้อัญเชิญมา
อัญเชิญมา
ทุกๆพระองค์
ทุกองค์
ในงานนี้เทวา
ในงานนี้ เทวา
ทุกๆพระองค์
ทุกองค์
ที่อยู่ที่นี่
ที่อยู่ที่นี่
คุณพระบิดา
คุณพระบิดา
คุณพระมารดา
คุณพระมารดา
ปู่ตายายาย
ปู่ตายายาย
ครูบาอาจารย์
ครูบาอาจารย์
ของข้าพเจ้าทั้งหลาย
ของข้าพเจ้าทั้งหลาย
คะมามิหัง
ขมามิหัง
อะระหังสัมมาสัมพุทโธภควา
อะระหังสัมมาสัมพุทโธภควา
พุทธังภควันตังอภิวาเทมิ
ภควันตังอภิวาเทมิ
สวากขาโตภควตาธัมโม
สวากขาโตภควตาธัมโม
ธัมมังนามัสสามิ
ธัมมังนัมสสามิ
สุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ สังฆังนะมามิ อน้องแบงค์อธิษฐานนะปักธูปลูกปักธูปนะที่เครื่องสักการะบูชาเลยทีมงานปักที่เครื่องสักการะบูชาเลยลูกนะน้องแบงค์มาปักในกระถางแล้วลูกรวมทีเดียวแล้วก็ทีมงานปักที่เครื่องสังเวยนะลูกอ่า เอาเท่าที่ถึงนะลูกเอาเท่าที่ถึงนะที่ไม่ถึงไม่เป็นไรนะเอาฝากที่เครื่องสักการะบูชา อาศรราม อเนกลาภฝากที่กระถางธูปลงสู่กำหนดปักในกระถางธูปนะลูกนะ ขอเชิญองค์เทพเทวาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ไตรทั้งสิบหกชั้นฟ้าทั้งสิบห้าแม่พระธรณีสิบสี่ชั้นบาดาลหนึ่งชั้นมนุษย์ ที่ข้าพเจ้าได้อธิษฐานจิตตั้งแต่วันที่สิบอัญเชิญมารับอนุโมทนาบุญ ในพิธีพุทธาเทวาภิเษกวัตถุมงคลและมาอนุโมทนาบุญในพิธีไหว้ครูขอท่านจงมารับอนุโมทนาบุญแก่ข้าพเจ้านี้ด้วยเถิดนะ เอาอธิษฐานนะลูกนะ เรียนเชิญทุกท่านพึงทำจิตให้เป็นสมาธิทำใจให้เกิดศรัทธาน้อมจิตอัญเชิญองค์เทพเทวาสิ่งศักดิ์สิทธิ์หลายจงมารับเครื่องสักการะบูชาสาธุนะโมนมัสการข้าพเจ้าขอน้อมเกล้าประดิษฐานอัญชลีน้อมขึ้นเหนือเสียงติโลกโลดเทพยดาเจ้าจงปรีเปรมปราโมทมโนมรักจำนงแห่งองค์พระมหากษัตริย์ขัตติยวงศ์อันเรืองเดชอีกเท้าไทยเทเวศทั่วทิสาสาธุสมันตาจักวาเรตุอัตรากัจจตุเทวตา สัทธัมมังมุนิราชสะสุนันตุสัพพมุขทัง สักเคกาเมจรูเปคริสิกรตเตจันตริเควิมาอาเน ทีเปรเถจะคาเมตรวานคเนเกหวัตุมเกเต